ในช่องต่อไปจะเป็นช่องที่นักเรียนจะต้องตั้งค่ารหัสผ่านค่ะ ซึ่งรหัสผ่านนี้นะคะ จะใช้อักขระแปดตัวขึ้นไปที่มีทั้งตัวอักษรตัวเลขและสัญลักษณ์ผสมกัน
สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้ครูแอนจะมาอธิบายเรื่องเกี่ยวกับอีเมล และก็จะพานักเรียนสมัคร Gmail จาก Google ค่ะ สำหรับอีเมลนะคะ ย่อมาจาก Electronic Mail ค่ะ ก็คือเป็นอีเมลในรูปแบบของสื่อดิจิทัล ที่เราสามารถใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตในการติดต่อสื่อสารกันนั่นเองนะคะ ซึ่งในยุคปัจจุบันนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่าอีเมลมีความสำคัญในการติดต่อสื่อสารมาก ไม่ว่านักเรียนจะสมัครผลิตภัณฑ์อะไรก็ตาม หรือแม้แต่ที่นักเรียนชอบก็คือการเล่นเกมใช่ไหมคะ ก็ต้องใช้อีเมลในการสมัคร และนอกจากนั้นอีเมลที่นักเรียนสมัครไป ทางบริษัทหรือผลิตภัณฑ์ต่างๆที่นักเรียนได้สมัครไปแล้ว ก็จะส่งลิงก์กลับมาที่อีเมล เพื่อที่จะให้นักเรียนยืนยันตัวตนผ่านทางอีเมลค่ะ การส่งจดหมายในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์แบบนี้นะคะ ก็ช่วยให้ลดระยะเวลาในการติดต่อสื่อสารกันสั้นลงค่ะ จากหลายวันนะคะ กลายเป็นไม่กี่นาที และยังทำให้ลดภาระของขยะที่ใช้ในการเขียนจดหมายได้ด้วยค่ะ สำหรับอีเมลนะคะ ก็มีหลายๆบริษัทเช่นเดียวกันค่ะ โดยนักเรียนจะสังเกตทาง at sign นะคะว่า at sign ด้วยอะไร เช่น at hotmail dot com at outlook dot com รวมไปถึง at gmail dot com ค่ะ สิ่งที่นักเรียนจะต้องเตรียมก็คือ หนึ่ง สมุด สอง ดินสอหรือปากกาค่ะ เพื่อที่จะจดว่าเราได้รับอีเมลเป็นอีเมลอะไร และมี password อะไรด้วยที่นักเรียนได้กำหนดลงไปค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูแอนจะมาสอนนักเรียนสมัคร Gmail ซึ่งมีวิธีง่ายๆดังต่อไปนี้
สำหรับการสมัครอีเมลนะคะ นักเรียนเข้ามาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท คอม ค่ะ เพื่อเข้าสู่หน้าของการสมัครหรือสร้างบัญชีจาก Gmail เมื่อมาถึงหน้านี้นะคะ ให้นักเรียนกดปุ่มสร้างบัญชีค่ะ จากนั้นจะเข้าสู่หน้าที่นักเรียนจะต้องกรอกชื่อนามสกุลลงไป โดยชื่อนามสกุลนี้จะเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้ นักเรียนสามารถมาเปลี่ยนทีหลังได้นะคะ ในช่องต่อไปนี้คือช่องของชื่อผู้ใช้ ซึ่งจะเป็นชื่ออีเมลของตัวนักเรียนเอง ซึ่งช่องนี้เมื่อนักเรียนเลือกแล้วจะไม่สามารถเปลี่ยนได้นะคะ โดยที่นักเรียนจะสามารถใช้ตัวอักษร ตัวเลข และจุดได้ ในตัวของโปรแกรมเองจะแนะนำที่นักเรียนสามารถจะใช้ได้ดังกรอบสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้ค่ะ ถ้านักเรียนนะคะไม่พอใจนักเรียนก็สามารถใช้ชื่ออื่นๆลองเปลี่ยนลองปรับดูนะคะ อย่างชื่อนี้ที่คุณครูได้นำมา ระบบจะแจ้งว่าชื่อผู้ใช้นั้นมีผู้อื่นใช้อยู่แล้ว ให้ลองใช้ชื่ออื่น นักเรียนก็อาจจะปรับเปลี่ยนได้หรือเลือกตามช้อยที่ระบบแจ้งมาเลยก็ได้ค่ะ ซึ่งเมื่อคุณครูนะคะ ได้ลองพิมพ์ตัวอักษรไปแล้วก็สามารถใช้ได้ที่ชื่อนี้ค่ะ ก็คือ annie แสงสัน นะคะ ในช่องต่อไปจะเป็นช่องที่นักเรียนจะต้องตั้งค่ารหัสผ่านค่ะ ซึ่งรหัสผ่านนี้นะคะ จะใช้อักขระแปดตัวขึ้นไปที่มีทั้งตัวอักษรตัวเลขและสัญลักษณ์ผสมกัน ซึ่งในที่นี้ครูแอนได้ตั้งเป็น A N N Y หนึ่งสองสามสี่ เป็นรหัสง่ายๆ โดยที่หลังจากนี้เมื่อสมัครเสร็จแล้วนักเรียนยังสามารถเปลี่ยนแปลงได้ในภายหลังค่ะ เสร็จแล้วกดปุ่มถัดไป เมื่อคลิกปุ่มถัดไปแล้วนะคะ หน้านี้จะเป็นหน้าที่ยินดีต้อนรับสู่ Google ค่ะ ซึ่งหมายความว่าอีเมลของนักเรียนใกล้จะเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ดังตัวอย่างของคุณครูก็จะเป็น annie dot แสงสัน at gmail dot com ค่ะ ในช่องต่อไปก็จะเป็นช่องที่ใส่หมายเลขโทรศัพท์ ซึ่งไม่ได้บังคับนะคะ แต่ถ้ามีจะดีมาก แล้วก็ที่อยู่สำรองค่ะของอีเมลนะคะ อันนี้ก็ไม่บังคับเช่นเดียวกัน เราจะใช้ที่อยู่นี้เพื่อรักษาบัญชีของคุณให้ปลอดภัย เช่นเมื่อนักเรียนลืมรหัสผ่าน นักเรียนก็จะไปกดนะคะ ลืมรหัสผ่าน จากนั้นก็จะมีลิงก์ส่งไปที่อีเมลสำรองนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ นักเรียนจะต้องกรอกวันเกิดค่ะ เป็นวันที่เดือนและปีคริสตศักราชนะคะ ซึ่งปีคริสตศักราชนี้สามารถคำนวณได้ โดยที่นักเรียนเอาพุทธศักราชหรือปีพศที่นักเรียนเกิด มาลบด้วยตัวเลข ห้า สี่ สาม ดังตัวอย่างต่อไปนี้ค่ะ นำเอาพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลบด้วย ห้าร้อยสี่สิบสาม ก็จะได้เท่ากับคริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ จากนั้นเลือกเพศของนักเรียนและกดปุ่มถัดไปค่ะ ก็จะเจอหน้าตาของ Google ความเป็นส่วนตัวและข้อกำหนดนะคะ ถ้ามีการสร้างบัญชี Google นักเรียนจะต้องยอมรับข้อกำหนดในการให้บริการต่างๆด้านล่างนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าจะอธิบายไว้ในนโยบายและความเป็นส่วนตัวรวมไปถึงประเด็นสำคัญด้วยก็คือ เมื่อเราใช้ผลิตภัณฑ์ของ Google แล้วเนี่ย เราจะต้องตั้งค่าบัญชี Google เพื่อจัดเก็บข้อมูลไว้ เช่น ชื่อที่อยู่อีเมลและหมายเลขโทรศัพท์ เมื่อใช้บริการต่างๆ เช่น การใช้ Gmail หรือการแสดงความเห็นในวิดีโอ YouTube Google นี้จะจัดเก็บข้อมูลที่นักเรียนได้สร้างไว้ทุกอย่างเลยนะคะ รวมไปถึงการใช้ Google Maps ในการค้นหาร้านอาหารหรือการเดินทางการท่องเที่ยวต่างๆ Google ก็จะนำไปประมวลผลข้อมูลเกี่ยวกับกิจกรรมดังกล่าวด้วย ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ก็จะจัดเก็บในรูปแบบของวิดีโอที่เราได้ดูไปรหัสอุปกรณ์ แล้วก็ที่อยู่ ไอ พี ข้อมูลคุกกี้ และก็สถานที่ตั้งค่ะ เมื่อนักเรียนทราบแล้วนะคะ ก็สามารถเลือกช้อยได้เลยว่า จะบันทึกประวัติของ YouTube ลงใน Google ไหม หรือว่าไม่ต้องบันทึก จากนั้นก็กดไปที่ปุ่มยอมรับค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเข้ามาสู่หน้าของ Google Mail แบบนี้ค่ะ ก็คือเป็น Gmail ของเราเอง อันนี้เป็นตัวอย่างผลิตภัณฑ์ต่างๆของ Google นะคะ ที่ครูนำมายกตัวอย่างให้นักเรียนได้เห็นกัน เมื่อเราสร้างอีเมลใหม่ขึ้นมา ผลิตภัณฑ์มากมายที่เราเอามาใช้ประโยชน์ด้านของการเรียนการสอนและด้านของการศึกษาค่ะ
การส่งจดหมายในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์แบบนี้นะคะ ก็ช่วยให้ลดระยะเวลาในการติดต่อสื่อสารกันสั้นลงค่ะ จากหลายวันนะคะ กลายเป็นไม่กี่นาที และยังทำให้ลดภาระของขยะที่ใช้ในการเขียนจดหมายได้ด้วยค่ะ วันนี้หวังว่านักเรียนจะได้รับอีเมลไปแล้วนะคะ ไหนใครทำได้บ้าง ครูแอนขอชื่นชมค่ะ และก็อย่าลืมนะคะ ทำแบบทดสอบหลังเรียนจากคลิปวิดีโอนี้ด้วยการตอบคำถามง่ายๆผ่านทาง Google Form ให้ครูแอนด้วยนะคะ บ๊ายบาย